สวัสดีครับพบพ้อกันบ่าวญ้อคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพ้อบ่าวญ้ออีกแล้ว โอ้ยไปได้มองมากัน <laughs> พอได้ปิ้งพี่น้องนะ เอ๊ะแต่แต่ปลาขาวมันจะโตสิบกว่าตัวนี่เลยครับนี่ ฮะพอได้ปิ้งก็เอาละ มันเอาไว้กล้วยมันก็น่าโผล่บ่พี่น้องกล้วยแดงว่ะ ไว้ปิ้งก่อนอันดับแรก คักขนาดเด็ดปลาขาวนี่พี่น้องปิ้งกับส้มผัก ตำมะถั่วเนาะมาถั่วพันบ่มีพี่น้องเอ้ย ปิ้งกับส้มผักนี่เลยครับ แซ่บๆยามเช้านี่ครับนี่ ไข่แดงมันนี่บ่มีเถาไล่ครับพี่น้อง สมมือว่าตกมองลงไปมีแต่เถากับเถา มันน่าครัวแล้วครับนี่ ครัวเฮ็ดอัน ปิ้งนะครับดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับน้ำนะ เอาพี่น้อง ก้อยปลานั่นละครับปลาเมื่อเช้านี่แหละครับนี่
เอ๊ะคุณลูกคุณลูก
หลังจากเรือปิ้งก็มาก้อยแรงแล้วบัดนี้สูตรนี้สูตรมะส้มเนาะ
อืม
ป้าทานมะส้มแล้วปะโถพงกุ่นๆเนาะ ของแท้บ่ต้องไปเสียมะนาวยามพี่น้องเอ้ยมะนาวก็
เดี๋ยวมันน้ำซุป
ห้าหน่วยห้าหน่วยยามบ่อยู่เนาะ ยาม
กูกินกูว่าจะส้มพูดกู กูส้มหมอเกียร์ตัวห้อนสุดเนาะ ฮะ พอไหมอ่ะ
อืม
ครับครับ
คักคักคัก สุดยอด น้ำโอ้น้ำห้าน้ำบ่ต้องเอาแล้วเนาะ <laughs> มันส้มบ่ตายแล้ว พี่น้องเอ้ยสูตรนี้ก็สูตรมาส้มนี่มาเสิร์ฟก็ได้น้ำอ้อหั่น มันส้มพอแห้งแล้วนี่ส้ม
อืม
แต่ว่าส้มมันทั้งส้มแซ่บดิ แม่นแล้วปรุงซะเลยหัวหน้าเนาะ
เดี๋ยวมันนี่
อืม
ล้างก่อน ล้างห้องล้าง
สูตรเด็ดหัวหน้านี่
อืม
สูตรเด็ดใส่อันใบตัวนี้
มะนาว
ใบมะนาว ใส่ตะไคร้ใส่ตะอีกเหรอบ่ใส่เนาะ
เออมะนาวอันอันนี้เขานี่ได้มะนาวดีเขานี่ได้นี่มะนาวกอน้อยก็
เออ มะนาวแป้นเนาะมาเดินมะนาวน้อยๆก้านบางๆบัดนี้ทางด้านนี้ก็มีอัน
อืม
ครบเลยพี่น้องได้นี่ ต้นหอม ใบผักบัว ทางด้านนี้ก็เป็นผักกับนี่ ไทยเลิศพร้อม หมาก แกงขมหมากเพชรหมากเขือนี่ได้สองสามถ้วยนี่แหละครับนี่มันเมิด ตรงข้างบ้านนี่แหละนี่ส่วนผักพ่ออยู่หลังบ้านนี่แหละนี่รักเก่าของเราซ้ำนี่ หลังบ้านนี่แหละครับนี่
เราเจ้าจับแล้วก็ที่ห้าสิบแล้ว
เออ
ห้าของเราพวก
<laughs> บ่บ่ปัดเรากินจะเรียก้อยแล้วเนาะ เออผู้เฒ่าเราบ่กินดอก กินบ่ได้ดอก
มาแข่งกันก็มีได้
ฮะ
มาแข่งกัน
พวง
อืมพอ
ทางลงรถนี่เหรอ
มีน้าขนาด
มีมาอยู่
เทียบไปมีบัว
เอาเจ้าจะไปเบิ่งอ่ะพี่น้องบ้านนี่ ทางพุ้นก็คั้นไว้เรียบร้อยแล้ว
ของกูกู ของกูมันบ่ได้บุกก็ไป บุยดอกแหงมา
เอาเบิ่งส่วนผักพอวัดถั่วมาบวบครับขนาดหนอมาบวบโอ้จะมากปานนี้มาบวบ พุดา อุ้ยตัวหางกระบักเยอะแล้วพี่น้องพุดา อุ้ยมาบวบพอละปูไว้มากขนาดอุ้ยมาถั่วอีกผักกาดอีกพุดา ครบเซตพี่น้องเอ้ย มาทางด้านนี้มา มาแข้งเนาะมากลับลาบก่อนเถอะ พอได้อยู่ดอกพอได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่มาแข้งมาแข้งมาเครือพวงเพิ่นว่า โอ้ยได้การได้การ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่มันดิ มาเครือพวงเพิ่นว่ามาแข้งแต่เป็นภาษาญ้อมาแข้งมาแข้ง นี่แหละครับไปกับ ลาบกับก้อยกับจะได้หมดแล้วครับนี่ เออขนาดส่วนผักพ่อน่ะ เริ่มปรุงระบาดนี่พี่น้องโอ้ยบ่ได้น้อยๆเด้อ ปลาข้าวสิบสี่สิบห้าตัว เออโถคักขนาด ใส่ผักหอมใส่อัน ข้าวคั่ว ใบมะนาวเนาะสูตรนี้เนาะ
เลยลองเบิ่ง
คักบัวใบมะนาว บางมองใส่เขาตะไคร้ แต่บ่อยากใส่เนาะ มันไล่แนวแล้วมันจะตีกัน นี่มะเขือก็มีแล้วหัวหน้านี่ โอ้ โอ้ยอย่างคาดอย่างรุดพี่น้องเอ้ย
นี่เจ้
ข้าวคั่วข้าวคั่ว เอ้ยคัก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  ใส่หอมแดงอีกเนาะ ทุกอย่างเลยครบทุกอย่างมาแซ่บมันไปก็เลยเนาะ โอ้ยต้องได้ถอนก่อนน้องหัวหน้าเนาะ
กินน้ำอยากกินน้ำ
เออขอแห้งบ่ซั่นมัน
อืม
มันเอ็ดมันเมื่อยเนาะ
อืม
เออคักขนาดเออบ่เผ็ดอะพี่น้อง
อืม
อืมสะใจนั่นซื้อกะละมังปานนี่ละโอ้บ่ได้น้อยเด้เนาะ ห้าหกคนนี้กินสบายเลยเนาะ
นี่ เดี๋ยว
ปลาข้าวสิบกว่าตัวจังหลายปานนี้โอ้ปลามันขึ้นเนาะปลาพวกนี้มันได้หลายเด้
อืม โอเค
อืมปลาข้าวนี่เพื่อนนะว่ามันได้น้อยเด้ เขาเปรียบเป็นโลแล้วมันอันนี้บ่ฮอดครึ่งโลซ้ำ ได้หลายปานนี้ ขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่ครบสูตรมาแล้วเนาะ
จ้ะ
เหลือแต่ชิม
มันจะส้มอยู่บ่มันหนาตีเหรอ
จะเดี๋ยว
เชื่อมัน
ลองเบิ่ง
สีมันก่อนเนาะเอาสีมันก่อนดูครับ
โอ้ยซิมยังบ่ได้เลยหัวหน้าเด้มันขาดแนวเด่นพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเลยแม่ เอาคนหอมเท่เข้าไป
<laughs> โอ้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันมันขาดมันขาดของขาดบ่ได้
อืม มันข้าว
<laughs> ตอนเดี๋ยวค่อยยันนี้ยันติดแล้วเดี๋ยวค่อย
อืม
พี่น้องเอ้ยยันติดแล้ว
เอา อืม
ยุบเลยเป็นแต่ว่า
แม่เอาเอารถ
ยุบแล้วเนาะ
มันเค็มจะมันจางดอกบ่ได้หันเห ทีเดียว
ผมคือครับฮะ
นี่เอาเตือบ่พอตีอีก
เจ้าชิมมาดูครับเพราะว่ามันจะคักเลยดิ
รสเถ
จะเข้าท่าอยู่มันว่าเลย
รส มีน้อยเดียวดีกว่าเตือหัน
นะลองลองลองมาก่อนเจ้าชิมมาดูค่อยว่าเข้าขั้นเนี่ย
พอแล้ว
อ่ะ จางเหรอ อ่ะ
เนาะ จางน้อยเนาะ
ส้มมันได้แล้วเนาะ ส้มมันได้ได้การแล้วมันไล่กว่านี้มันจะท้องร่วง
เอาแต่ว่าเสือ เอาน้ำเปล่า
เอาใส่เข้าไปจะน้อยจะบ่น้อยไปเลยละเมื่อท่านก็ได้หันเลย เอามันเนี่ยกินว่าได้แล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> เอาเยอะมันไล่มันไล่เนาะ
ไปล้างกิน อาหารบ่ ฮะ
ไม่เจอ
บ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
ที่บ่
เอา ลูกค้ามาแล้วทางหน้าบ้านก็ได้พี่น้องอีก
อืม
เอาอยู่ใกล้ๆกันนี่ละบ่ยากดอกลูกค้า ฮะไปเบิ่งลูกค้าก่อนเอาแปลว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม ไป อืม
เบิ่งลูกค้าก่อนทางหน้าก่อน
อืม เอาเลยได้นี่
สำเร็จแหละ
อืม
ตักใส่จานแล้วก็แล้วแหละหัวหน้าอืมมัน
อืม
บ่ไหวเด้เขาก็ยักเป็นซี่ยัก ไฟไหม้ลงซี่เหรอคนเดินเทเลก็ โบราณเนาะไฟไหม้ลงซี่ก็บ่เข้าใจแล้วเนาะลางเที่ย มันจะไปไหมบ่ว่า กูนี่นะตีท้องกูมันฮ้อนปานไฟ อ้าวคักขนาดเนาะ เอา ไปเดี๋ยวนี้ก็พอแล้ว เอ้าสูตรบ้านๆสูตรไทญ้อเนาะพี่น้องเนาะสามดีสูตรมะเขือแดงก็มีเลยเนาะ
มีบัวก็มีเขาก็ซอยใช่ไหม
เหมือ เอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาไว้เนาะนี่เนาะมีตู้เนาะ
อืม เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ ก้อยปลาน้ำโขงครับปลาข้าว แซ่บแซ่บนี่ครับเอา
ส้มให้บ่แล้วเนาะ
ไว้ซ้ำนี้แหละครับเออแซ่บแล้วสุดยอดแล้วครับ เอาซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ